ถ้าพี่
สวัสดีครับ
ดูซื่อ
วันนี้เรามาออกงานเครื่องเสียงกันนะครับผม
หัวใจ ของในพี่หรือ ซื่อกว่านี้อีกหลายเท่า
ครับ อ่า
หากพี่
มาชมกันนะครับว่าผมใช้อะไรมั่ง
ยิ้มพี่ให้น้ำสาวสาว
เห็นไหมครับดี เอ็กซ์ สิบแปด กับ ดี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ นะครับขับกลางขับเบสดี เอ็กซ์ สิบแปด ขับกลาง
ข้าว
ดี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ ขับเบสนะครับผม
พี่ให้คน
เอ่อ Mix เอ็กซ์ แอร์ สิบแปด นะครับ
บอกว่ารักเธอ
คอร์ส โค้ด Audio นะครับ
อย่าทำให้ช้ำให้ตรง ให้พี่นอนเพ้อ
วันนี้มากับชุดเล็กๆนะครับผม
ละเมอมอง แม่บุษบา ควันชีวา คนจนเพราะรักพระยาเถิดหน้ามน
มากับชุด อ่า
จงเห็นใจคน
สองคูณสองนะครับผม
บ้านนอก
อ่า ชุดนี้นะครับ รับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ มีโปรเจคเตอร์พร้อมนะครับ ถ้าระยะทางไกลนะครับ มีบวกค่าน้ำมันเพิ่มนะครับ แล้วแต่ระยะทางไกลนะครับ แต่ในโซนในพื้นที่นะครับ รับอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับผมชุดนี้
ที่รัก รู้ไหมใครฝากใจรักถึงพี่ รักแท้ชายใด ไม่
นะครับ นี่คือชุดเครื่องปรุงนะครับ
ยามนี้ ดวงใจของพี่มีน้องหรือไม่
อ่า วันนี้นะครับเป็นงานนะครับ งานขึ้นบ้านใหม่นะครับผม
อย่าลืมใจต้องดำรง
เอ่อ แต่คืนนี้นะครับ ก็กินกันก่อนนะครับ ทางเจ้าภาพ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพิธีพระสวดแล้วก็สวดกระดูก
ใจน้องรับรองว่าแน่
ด้วยของลูกหลาน ของเจ้าภาพนะครับ มีสวดกระดูกของเอ่อ ลูกหลานนะครับ พากระดูกของญาติเขาญาตินะครับ มาสวดด้วยพรุ่งนี้แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับ คืนนี้นะครับ รับเครื่องเสียงชุดคาราโอเกะนะครับ ชุด สามพันห้าร้อย มาร้องกันนะครับ นะครับ พามาฟังเสียงครับผม
ที่รัก ตัวไกลใจฝากมอบรักเพียงพี่ เธอทูนด้วยใจเที่ยงแท้
ดี เอ็กซ์สิบแปด
มอบหมายรักไปไม่มี
ขับกลางนะครับ ดีเอ็กซ์ยี่สิบสี่ ขับเบสนะครับ
ตัวไกลแต่ใจไม่จากขอรักเธอเท่าชีวิ
ชุดสองคูณสองนะครับชุดนี้
ต ยามนอน